อันอันเนี้ยมันมัน พอไว้เขาจะให้ตัดทิ้ง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาดามนะคะ พายามบ่ายนะคะ วันจันทร์มาพาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนของมาดามนะคะ อยู่ที่แก่งกระจานนะคะ อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ปกติมาดามจะอยู่ที่รีสอร์ทนะคะ แต่วันนี้วันวันนี้คนน้อยแล้วมาดามก็เลยพาน้องๆเข้ามาช่วยกันเก็บผลผลิต แล้วก็พามาดู มาดู ผักต่างๆ มันเพลิดเพลินดีเพื่อนๆฟังเพลงเพราะๆนั้นแล้วก็มาเที่ยวสวนกัน เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันนะเพื่อนๆนะ มาดูตรงนี้เราเดี๋ยวจะมาเก็บฝรั่งเพื่อนๆมาดูน้องๆเขาเก็บฝรั่งกัน มีลูกใหญ่บ้างไหม ไหนดูดิไหนหยิบดู
เนี่ยลูกเนี่ยอันเนี้ยตัดได้แล้วเนี่ย ไม่ความจริงอันเนี้ยมันห้อยพะเนี้ยมันต้องเอาลานเอาไม้ขึ้นลูกแบบนี้ใช่ไหมต้องปักอ่ะ
ไหนอ๋อใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวต้องมาทำเดี๋ยวต้องมาทำ
ต้องปักแบบเนี้ยเอานะ
นะดูดูลูกไหนเนี่ย
เนี่ยนะอันเนี้ยคุณดูเนี่ย อันเนี้ยเอากระไกรมาตัดได้เนี่ยลูกมันเล็กอยู่
อ๋อ เดี๋ยวเอามาโชว์เอามาโชว์เพื่อนๆนี่นี่ลูกนี้
เนี่ยนานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนๆสวยไหม ฝรั่งไส้แดงเพื่อนๆลูกใหญ่ดีนะ มาดามเก็บแล้วก็ยังไม่พอส่งตลาดนะเพราะมันยังไม่เยอะแต่มากจะเอาเข้าที่ Boathouse Resort อ่ะเป็นร้านนะเป็นอาหารเช้าให้เพื่อนๆให้แขกที่เข้ามาพักอาหารทาน ในฝรั่งไส้แดงน่ากิน ใครไม่มีมีดนะเอามาปอกดู
เอากรรไกรไหม
<laughs> ปอกดูไส้หน่อย ได้เหรออ๋อเดี๋ยวต้องให้แม่ครัว แม่ครัวเอกของเรา ระหว่างรอนะเต้นไปก่อนนะเพื่อน <laughs> สนุกดี ลุ้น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  ลุ้นลุ้นเพื่อน อ๋อ ไส้แดงเพื่อน อร่อย หวาน
เก็บ
เดี๋ยวจะไปดูอะไรอีกฟักทองตรงไหนนะ